เอาละฮะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ครั้งนี้ก็มารีวิว Minecraft ภาค 0.17.0 นะฮะ มาดูกันเลย เนี่ยฮะ การตั้งค่าเหมือนเดิมฮะ การตั้งค่า รู้สึกตอน 0.16 นั้นมันจะไม่เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิม โอ้ไม่ใช่ เนี่ยฮะ โอ้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มนะฮะ นี่ก็ภาษาฮะ อันนี้ก็ตัวฮะ รู้สึกจะเพิ่มมา2ตัวนี้ฮะ น่าจะใช่ เรามาดูเซิร์ฟกันเลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เข้าเซิร์ฟเลยฮะ นี่ฮะ นี่ก็เล่นได้ไปไม่มากฮะ นี่ก็ประตูฮะ นี่ฮะ หินที่เพิ่มมาเอามาเรียงไว้ให้แล้วฮะ นี่ฮะ หินที่เพิ่มมาเรียงให้อย่างนี้แล้วฮะ นี่ฮะ ที่เพิ่มมา แล้วก็รู้สึกจะเป็นนี่ไง นี่ฮะ มันหยุด นะฮะ รู้สึกจะเป็นอันนี้ฮะ ที่กระโดดฮะ กระโดดได้ฮะ แต่กระโดดไม่สูงฮะ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ลองทำประตูเล่นฮะ ปิดไม่ได้ฮะ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่มมาฮะ นี่เตรียมให้พร้อมนะฮะ อันนี้ก็เอาใส่ไม่ได้ฮะ ใครรู้ว่าเอาใส่ไงช่วยบอกผมหน่อยฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ อันนี้ด้วย อันนี้ก็อะไรหูกระต่ายหรือเปล่าฮะ หรือว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันฮะ นี่นะฮะ รีวิวแบบสั้นๆฮะ ไม่มีอะไรยาวนานฮะ เนี่ยฮะ ก็ต้องไม่ใช่ ใครอยากได้ 0.17 ก็ลิงก์ด้านล่างนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะ